ครบ10คนแล้วฮะเรายังกดเปลี่ยนหมวกกันอยู่เรื่อยๆครับฮึบมาดูตาที่หนึ่งแบบกดเปลี่ยนหมวก เฮ้ยได้เป็นจริง สวัสดีครับผมและตอนนี้คุณอยู่กับปลื้มนะครับผมฮะวันนี้ครับผมมี trick เจ๋งๆจากเกม Among Us มาแนะนำกันครับผมฮะซึ่งเจ้า trick นี้นะครับผมฮะจะเป็น trick ที่เพิ่มโอกาสทำให้คุณได้เล่นเป็น Imposter ครับใช่ครับใครๆเล่น Among Us ก็อยากเล่นเป็น Imposter นะครับเพื่อที่จะได้ไปไล่เจียนคนนะครับมันสะใจดีนะครับผมฮะซึ่งเจ้า trick นี้นะครับผมว่าเป็น trick ที่มาจากยูทูบเบอร์คนหนึ่งจากเมืองนอกครับผมซึ่งมาจากช่อง XLS Gaming นะครับผมฮะเขาได้บอก trick เอาไว้2อันครับผมฮะที่จะทำให้เพิ่มโอกาสในการเป็น Imposter นะครับผมซึ่งเอาตรงๆนะครับจากที่ผมดูเนี่ยไอ้ trick นี้ดูแบบ โคตรไม่น่าเชื่อถือเลยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาลองกันให้เห็นสดๆเลยนะครับผมว่าไอ้ trick ที่เขาว่าจะเพิ่มโอกาสการเป็น imposter เนี่ยมันช่วยได้จริงไหมนะครับผมมาลองกันนะครับผมโอเคเรามาเริ่มจาก trick แรกกันเลยนะครับผมเราจะลองกัน trick ละ3ครั้งแล้วกันนะครับผมมาดูกันว่าผมจะได้เป็น imposter บ่อยแค่ไหนนะครับผม trick แรกครับผมเขาบอกว่า trick แรกคือให้กดสับหมวกไวๆครับฮึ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 บใช่ครับเขาบอกให้กดสับหมวกไปเรื่อยๆฮะ เรามาลองดูครับเขาว่ามาครับครบ10คนแล้วฮะเรายังกดเปลี่ยนหมวกกันอยู่เรื่อยๆครับฮึบมาดูตาที่หนึ่งแบบกดเปลี่ยนหมวก เฮ้ยได้เป็นจริง การผู้ชมพูดเป็นเล่นน่ะได้เป็นจริงเลยไหนๆก็ได้เป็นแล้วฮะท่านผู้ชม เอาซะหน่อยอ้าว โผล่มาอีชมพูกดทำไมอ่ะอ้าวโหวต pink อ้าวมันบอกโหวต red อ้าวเองมั่วกันใหญ่เลยกูกับขาวนู่นเป็น <laughs> โคตรเกรียนเลยมั่วใช่ไหม bye bye จ้า โอเคงั้นเดี๋ยวเรามารีบจบเกมนี้กันดีกว่านะครับผมฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปลองตาต่อไปกันฮะ อยู่คนเดียวแล้วชุบเรียบร้อย <laughs> เป็น imposter มันสนุกตรงนี้แหละครับท่านผู้ชม เอาไอเหลืองไปไหนไอเหลืองไปไหนเฮ้ยคนอื่นเขาอยู่O2กันนะ Hi. ไอ้น้ำเงินมันจะรู้เปล่าวะ เหมือนไอ้น้ำเงินจะรู้เลยครับ ไอ้น้ำเงินรู้แน่ๆเลยว่าเป็นผมไอ้น้ำเงินรู้แน่ๆเลย ถึงเวลานี้ต้องตามน้ำหน่อยครับโหวตบลูก่อน <laughs> อ้าวชนส้มกับน้ำเงินชน อ้าว ไอ้ส้มตายโอ้เพื่อนผมเก็บแหลกเลยว่ะ <laughs> ไอ้บลูโดนไม่มีใครเชื่อมึงเลยน่าสงสารจริง <laughs> เอาชน ฮะอยู่กันหลายคนนะแล้วไงอะอยู่กันหลายคน เรียบร้อยครับชนะโอเคตาที่1กับการกดแบบหมวกครับผมได้เป็น imposter ครับลองตาที่2ครับมาหมวกไปเรื่อยๆจ้า มาแล้วครับดูซิว่าตาที่2จะได้เป็นไหม เฮ้ยได้เป็น เฮ้ยพูดเป็นเล่นน่ะกดเปลี่ยนหมวกกดเปลี่ยนหมวกโง่ทำให้ได้เป็น2ตาติดแล้วครับท่านผู้ชมนะโอ้ยบ้าแล้ว เพื่อนหาย หัวขาดไปดิ จ้อง ไปแน่ไขมัน <laughs> ไปไหนโอ้
Hold up, wait a minute.
เฮ้ยอ้าวมันอยู่กัน3ตัว เฮ้ยงี้ต้องลุมปนามัน อ้าวไอ้ purple ดัน blame ผิดคนครับ งั้นกูตามน้ำก่อนเลยโอเค red <laughs> ขอโทษนะจ้า red ว้า โคตรมั่วเลยมึงตาบอดสีวะเนี่ยไอ้ชมพูฆ่าต่อหน้ามึงต่างหากมึงมั่วมาก ชนะเลยจบ โอเคครับลองแบบเปลี่ยนหมวกสุ่มๆเร็วๆครั้งที่3ครับ ตาที่3แบบสุ่มหมวกครับได้ไหม มันจะติดกัน3ตาก็เกินไปครับผมมาตานี้ไม่ได้ imposter นะครับได้เป็น crewmate ครับผมนะโอเค อ่ะงั้นเราก็เล่น แบบคนดีมีศีลธรรมแต่ก่อนที่จะเล่นแบบคนดีมีศีลธรรมนะครับผมเราต้องให้เพื่อนๆเราเนี่ยมั่นใจในตัวเราก่อนครับโดยการเริ่มเกมมาปุ๊บกด Emergency ครับปังพร้อมกับบอกเพื่อนๆว่า I want to tell you guys something I'm clean 100% ให้ความมั่นใจเพื่อนๆครับว่าเราเป็นคนดีแน่นอน บินแล้วจ้า โอ้บอกแล้วไม่ใช่เป็นโดโอเคหมดไปกับแบบสุ่มหมวกนะครับผมมาซึ่งจากการลอง3ครั้งเนี่ย2ครั้งได้เป็น imposter จริงๆครับผมมาส่วน1ครั้งไม่ได้นะครับผมมางั้นต่อไปเราจะไปลอง trick แบบที่2กันครับผมมาที่เขาบอกว่าจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการได้เล่นเป็น imposter นะครับผมนั่นก็คือ ยืนนิ่งๆครับ ใช่ครับเขาบอกให้ยืนนิ่งๆครับห้ามทำอะไรเลยห้ามเดินห้ามคลิกห้ามเปลี่ยนหมวกห้ามอะไรทั้งสิ้นยืนนิ่งๆครับเขาไม่มีเหตุผลแต่ก็พูดเป็นเล่นไปเมื่อกี้กดเปลี่ยนหมวกได้เป็น imposter 2ครั้งติดกันเลยนะเว้ย มาดูกันครับตาที่1กับการแบบยืนนิ่งๆครับดูว่าได้เป็นไหม ไม่ได้นะครับผมไม่ได้เป็นนะฮะ โอเคตาที่2ครับแบบยืนนิ่งๆครับ มาดูกันว่าจะได้เป็น imposter ไหมครับเริ่มแล้วฮะ ไม่ได้ครับกับการยืนแบบนิ่งๆครั้งที่2ครับอด โอเคตาที่3ตาสุดท้ายกับการยืนแบบนิ่งๆครับมาดูกันว่าจะได้เป็นไหม นานยังวะ เต็มแล้วครับผมมายืนนิ่งจนหลับเลยครับ <laughs> ตาที่3ครับ ไม่ได้เลยนะครับผมมา ฆ่าฉันสิฆ่าสิฆ่าสิฆ่าเลยดีเด้อไม่กล้าฆ่าอยู่กันเยอะดิไม่กล้าฆ่าเบื่อ0406เราต้องทำเป็นแบบเหมือนแบบเล่นแบบ ปกติดี ไอเหลืองไอเหลือง ไอเหลือง ไอเหลืองเห็นแล้ว ไอเหลืองไอเหลือง yellow อ้าวเกมอย่างนี้มึงยังจะ hack อีกเหรอ อ๋อครับโอเคครับผมจากการทดลองแบบสดๆร้อนๆนะครับผมมากับ2 trick ที่จะเพิ่มโอกาสให้เราได้เป็น imposter นะครับผม trick ที่1ครับผมสับหมวกแบบรัวๆนะครับผมมาทดลอง3ครั้งครับได้เป็น imposter 2ครั้งติดครับ เกี่ยวหรือวะถามจริงไม่รู้ว่ะแต่ว่ามันก็ได้เป็น2ครั้งติดเลยนะกับ trick แบบที่2ครับยืนนิ่งๆไม่วิ่งไม่ขยับไม่กดเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะครับผมฮะกับการทดลอง3ครั้งครับผมฮะไม่ได้เป็น imposter เลยสักรอบนะครับผมฮะอ่ะโอเคครับผมผมก็มาลองทดลองให้ดูกันนะครับผมแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวจริงหรือว่าไม่เกี่ยวจริงนะครับผมฮะเพื่อนๆคนไหนที่เล่น Among Us อยู่ก็ลองเอาไปทดลองกันดูแล้วกันนะครับผมมาเผื่อว่ามันจะเพิ่มโอกาสให้เพื่อนๆได้เป็น imposter ขึ้นมาจริงๆนะครับผม <laughs> โอเคขอประชาสัมพันธ์ข่าวนิดนึงครับผมฮะเร็วๆนี้ครับผมว่าผมกำลังจะทำมิวสิกวิดีโอกับทาง QK Oppa แล้วก็ Nice กับ G Bang นะครับผมฮะเป็นเพลงเกี่ยวกับ Among Us ครับผมฮะขอบอกเลยว่างานชิ้นนี้นี่แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการตั้งใจทำกันมากรอรับชมได้เร็วๆนี้เลยนะครับผมฮะโอเคงั้นวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับผมฮะแล้วก็อย่าลืมติดตามมิวสิกวิดีโออันนี้กันด้วยนะครับผมฮะไว้เจอกันนะครับผมสวัสดีครับ bye โอ้อันนี้เป็นคลิปอื่นๆที่เล่น Among Us เอาไว้นะครับผมลองไปกดดูกันได้เลยนะส่วนตรงกลางนี้คือ subscribe นะครับฝากกดกันด้วยนะฮะครับ